สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว มารอบค่ำรอบดึกครับ มื้อนี้ได้หยังกินเนาะ อาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูด
ผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพรา กะเพราหยัง กะเพราไก่ครับ อาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูดสิโชว์ฝีมือ หรืออาจารย์ชาติเนาะสิโชว์ฝีมือนะครับ ใส่หมดนี่บ่ หมากพริกนี่ โอ้ จวดแน่นอน เดี๋ยวนี่ครับ ฟักเรียบร้อย พ่อใหญ่บูด บ่แม่นรอยจุตับแล้วบ่นี่
แม่น
ว้าย จุตับไก่ ครับ กำลังเป็นช่วงเวลาตื่นเต้นครับ <laughs> ลุ้นไปนำครับ ลุ้นอันนั้นประเทศเพื่อนบ้าน <laughs> ลุ้นโชคครับ ลุ้นโชค เอาครับ ลุ้นไปนำกันครับ ว่าอาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูดลาวสิได้โดดอยู่บ่ครับ มื้อนี้รอลุ้นกันครับ <laughs> ซอยพริก โอ้ ผัดกะเพรา อันนี้เอาไว้อ่อมบ่
แม่น
อ๋อ ครับ นี่ไว้อ่อม
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้า
เอาเรามึงเอียงเอิ้นใส่เอิ้นเด้อครับ
นะครับ มีหยังกันเนาะแต่คนน่ะ โอ้ย คือว่ามาอยู่นำกันเนี่ยเหงาได้ทั้งพี่ อาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูดเหงาเด้
บ่เหงาดอก
<laughs>
มันลึงแล้ว
ช่วงเวลาที่ท่านรอคอยใกล้จะมาถึงแล้ว
มีพริกลงไปนะ
ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ถ่ายไปเรื่อยๆครับ ลุ้นวินาทีระทึกใจ <laughs> พี่น้องอาจจะได้เห็นคนโดดมื้อนี้แหละครับ สามตัวตรงๆ
ต้มมาลูกพี่ อ่ะ เขาต้มน้ำ
ต้มอยู่
ว้าย
เดี๋ยวเขาจับต้ม
นั่นแหละเบิ่งนะ เดี๋ยวว่าจะ
ต้มน้ำซุปบ่
เออ น้ำซุป
ไก่ละ
เอาครับ มาส่องทางนี้ก่อน
โอ้ย ไฟมันจะได้กิน
โอ้
เบี้ยเท่าไหร่เนาะ
แสดงว่าใหญ่เติบตัวไก่นี่เนาะ ได้ทั้งลาบทั้งต้ม ยังเหลือไว้อ่อมอีก
ไก่ 2 โล 7 เนาะ
อ๋อ 2 โล 7
มาส่องให้แน่ บ่เห็นหู
อ๋อ วินาทีระทึกใจใกล้จะมาถึง
โอ้ย เอาอีพ่อไปใส่ มันนั่งกินข้าวนี่เสียดีแท้ๆ โอ้ย
ติดอยู่ป่ะสมคืออยู่ป่ะ
ไฟหมดโดนนะ
เอาครับใกล้แล้วใกล้แล้วกับเวลาที่ท่านรอคอย
ไม่รู้ว่าท่านต้องการอะไร
โอ้มันสิบ่เผ็ดบ่พ่อใหญ่เชฟบูดใส่หมดนี่ หรือว่าเอาใส่ต้มน้ำบ่
เป็นสูตรเหรอ
ผัดพริก ผัดกะเพราพริก ไก่อาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูด เอาครับ เอาครับ อดใจรออีกสักครู่
ดับสุก
<laughs> อาจารย์ชายกำลังเติมไฟครับ ไฟอ่อน
ดับเบิดแล้วมั้ย
ครับ พร้อมแล้วพ่อใหญ่วุฒิจะออกแล้ว
เงิน
โอ้ย เสียงรถมาบ่ได้ยินแท้ๆ
บ่อยู่ล่ะ
บักเล็กไปงานขอนแก่น มันบ่อยู่แล้ว ไป
ขับมาเร็วมาเร็ว
เลิกพุ่นละ
อันนี้เลนบ่
ออกเลยล่ะนี่
เลขภาษา
โอ้โห 230
30 พลาดแล้ว ซื้อ 290 โอ้ พลาดตัวเดียว
พลาดว่ะ
โอ้ย พี่น้องเขาไม่ได้โดดเลย
เนาะโอ้น่าจะเป็น 290เนาะเออ
โอ้ตัวเดียว โอ้
โอ้ว่ะ สองมาแล้วเนาะ เออสองมาแล้วเนาะ
230เขาซื้อ290โอ้แต่งั้นเขาซื้อตัวละ20ไปได้มันกับโอ้ย18,000เต็มๆโอ้กับเวทีระทึกใจผ่านไปแล้วครับ
290เนาะเออสอง สองมาแล้วเนาะ
ผิดตัวเดียว
อืม
โอ้เสียดายเสียดาย เอาครับ ผ่านไปแล้ว โอ้ย ว่าจะได้ ทุนมาซื้ออยู่ซื้อกินครับ
เอา น่าจะเป็น290เนาะ
แม่นโอ้
สองมาแล้วเนาะ
เกือบเกือบเกือบโอ้อาจารย์ หนุ่ม เอาครับเดี๋ยวสต็อปกล้องไว้ก่อนครับวันนี้
ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่า
ฮะ อ๋อก็ยามนี่แหละยามน้ำหลากนี่แหละเนาะ
ครับ
ใส่บ่ได้ใส่หูเลยบ่
หลังจากเมื่อกี้สตันไป
ใส่ จกใส่เห็นไหม ครับ
<laughs> สตันไป
แม่นน้ำ
10 วิครับ
มันเป็นปลาถูบเนาะอยู่พุ่นไหม
ซื้อ290ออก230เอาครับต่อเฮ็ดอยู่ในกินต่อครับวันนี้
คันน้ำแพร่บางๆพุ่นน่ะมันจังเป็นลั่น ฝนตกใหม่ๆนี่น้ำมันใดมันเคยแห้งสร้างใดมันเคยแห้ง ฝนตกมาคันน้ำโหง ไปใส่รถเต็มบังเลยล่ะ
เพิ่มความนัว
ผมใส่แต่บัง จักเท่าใดก็บังหน่อยบ่แม่นบังใหญ่ๆเด้จักถอนเท่าใดก็ นิ้วติ
เฮ้ยยังนะพญาเชบูดว่า
เขาว่าบักสีมันบ่ถึง
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์พญาเชบูดชิโชว์ฝีมือครับโอ้เดี๋ยวพักซะก่อน
ต้มเข้าไปปฏิว่าโอ้ยใส่น้ำหน่อยว่าเด้
เด็ดไปได้นี่พญาเชบูดเด็ดคือเฮาสิพัดนี่บอก โอ้ค่อยเคยเด็ดให้แม่อยู่เพราะว่าแม่ขายตามสั่งอยู่เฮือน เอาครับ โอ้บ่มีอันตั้งกล้องครับ ตั้งใส่เนาะบัดนี้
โอ้ลายพินแม่นนี่คือออกสเกลไปนั่นบ่
<laughs>
<laughs> ออกบูเลยปะ
เดี๋ยวผัดกะเพราก่อน บ่เห็นผู้ถ่ายเด้อครับเพราะว่าผู้ถ่ายบ่มีผู้ถ่ายให้ <laughs> อ๋อเป็นสันๆเส้นๆเนาะมือ
บ่ถึงตอน
<laughs> แก้ข้าวผัดกะเพราซะบ่ฮะ
หอมบ่เนี่ย โอ้ใส่นี่เบิดเด้อกินบ่ได้เผ็ดคักเลย
ใส่มาเดียวก็พอมั้งเนาะ เอาออกไว้ ใส่หมดนะบ่ ครับ โอ้ เอาเสียบไปพัดแล้วบ่
นะ
สาเดี๋ยวขอลิงเด็ดใบตะเภาก่อน ครับ ครับเด็ดผักเรียบร้อย มาส่อง ในครัวครับ อาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูดโชว์ฝีมือ ตะเพราตะเพรา
ต้นหอมมาเดี๋ยวไว้ก็จะ
โอ้ลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้ควงตะหลิวอีก โอ้โหอาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูด แขนขวา5 ดาว ว่านานนานนาน <laughs> อืม บ่จวดอยู่บ่ทนครับพริกอันกิโลนึงครับใส่ลงไป ต้นหอมนี่ก็ใส่บ่ โอ้สูตรอาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูดครับ ใส่ต้นหอม <coughs> อุ้ย <coughs> นี่สูตรเราจะยกขึ้นมาลอยๆแล้วก็สั่นไปน้ำครับนี่สูตรอาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูด ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้ว ต้องใช้ไฟอ่อนหรือไฟแห้ง
ปกติอย่างเงี้ย
ไฟ ปานกลางเนาะ พอดีว่าง่าย งุ่มไว้ครับงุ่มไว้จะข้าว โอ้โห ใส่จะได้ช่ออยู่บ่ โอ้โหหอมตุยๆเลย โอ้ สูตรเด็ดตัวนี้ถูก โอ้ โอ้ <laughs> ครับ โอ้ครับสูตรเด็ด ถ่ายทันบ่เนาะเมื่อกี้ อัน พ่อใหญ่เชฟบูดเราเติม อันบักสะจวดลงไปครับเมื่อกี้ สูตรเด็ด โอ้ เขาใส่เฮ็ดหยังพ่อใหญ่บูด ดับคาวบ่
มันหอยแมน
โอ้อันบักสะจวดได้ใส่ดับคาวเนาะ ซีอิ๊วขาวบ่นี่ สีสัน เพิ่มความนัวด้วยรสดี ต้มไก่อาจารย์ชาติครับ ใส่ใบผงชูรสนำ ผงนัวครับผงนัว โอ้ลงไปแล้วลงไปแล้ว
กินรสไข่ไหม
เดี๋ยวโอ้โหควงอีก
สักวันเจ้า คง คิดถึงรักเก่าเรา
เสร็จเรียบร้อยครับผัดกะเพราสูตรอาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูด ผัดไก่กะเพรา ไก่
ถ้าเขาแม่เนาะ เขาไม่ได้เขาว่าซุปเหมียว
อ๋อ
เขาไม่ได้กดแหม
โอ้
เสียแผนเลยเขาไม่ได้กดครับ
ตาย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 
เสียแผนเลย
<laughs> เอาครับ
นี่แหละครับพ่อบ้านนี่แหละครับ
เอาลอกกันอีกจักครึ่งชั่วโมง กดแล้ววะนี่ กดแล้วกดแล้ว <laughs> พอดี
ป้าไปตักเข่าใช่ไหมนะ
หุงข้าวไว้แต่เว้นครับลืมกด <laughs> สอง นี่ยังเป็นน้ำอยู่เลย
โอ้ตายตายตายเสียเบิดเลยวะ
เอาครับรออีกครึ่งชั่วโมง มาแล้วครับมาแล้ว ส่องก่อนส่องก่อนตักแล้วครับตักแล้ว
ตั้งหม้อไว้ให้กับพระกับเบื้องน้ำจนแห้งคอ
<laughs>
สิว่าข้อยเฮ็ดเค็มอีกบ่น้ำบ่ได้
นัวอยู่
นะบัวลองตามมาทำ
นะครับ
ผัดกะเพรา
ข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้ว หลังจากรอกัน
ทานข้าวทานข้าว
ครึ่งชั่วโมง
เหมือนตอนไก่มันจะหัวตะไคร้
ไก่ตะไคร้มันติดกันเนาะไก่กับตะไคร้ขนาดไก่เจ็บขาตะไคร้พันขา
ใช่ ใช้ใบบักเขียบนำเด้ข้อยเห็นเขาเฮ็ด เลยลองใส่เบิ่ง
เขาว่าเขาใส่ให้เปื่อยนะ
ไก่มันถึงแล้วก็ไปตะไคร้
โอ้ซอสเด็ด เนี่ยเนาะกลมๆขาวๆ
เอาแยงให้นะครับ
<laughs> โอ้มีประโยชน์ตัวนี้ถ่ายไปน้ำแยงไปน้ำ
นี่มีดิ
มันเข้าในปีกมันอยู่
เห็นแล้วก็จองแล้ว
มันสีลึกลับดิ โอ้ยต้มผมว่าที่อุ่นต้มเอากินบ่คันบ่อุ่นเสียมันแซ่ตู้เย็นไม่ได้ต้ม
สุดเดียวพอเนาะ
บ่ที่เอาตักไอ้
สูตรเดียวก็ได้
ฮะ
สุชาติต้มไอ้ที่เอาซื้อมาเว้นน่ะ
นี่
เอาที่อุ่นบ่หันเฮยกินมื้อเช้า
มื้อเช้าก็ได้
ผมเตรียมไว้น่ะก็ต้องแช่ตู้เย็นไว้
<laughs>
โอ้โหโทษมากมันงงกันละ
นะครับตักแล้วตักแล้ว
แล้วกินข้าวอยู่
<laughs> อันพ่อโต้งเราขึ้นฮอดแม่ปีครับพอดีแม่ปีอัน
มากินเนี้ยบ่
ไป
คนซื้อเด้
ธรรมชาติ
ไปบ้านน้ำอาจารย์ต่ายนะครับ เอาครับ
อุ้ย
สองแนวกินสองแนวกินโอ้ผัดกะเพรา
แต่มื้อนี้เราบ่ขอบ่ทางเขาจักเทื่อ
โอ้โหนี่ครับต้ม โอ้ต้มเครื่องใน
บ่ได้ซิมเลยนะผัดกะเพรานะบ่ได้ซิมเลย
เห็นป่ะโอ้ฝีมือเนี่ย
ขาดจาง
แซ่บแจกกันบ่ได้ชิม
ใส่ตามสูตร อาจารย์พ่อใหญ่เชฟบูด
เก็บเก็บเก็บ
อ๋อครับ
บ่ผ่าน
โอ้เสียใจ
บ่กด
นี่เขาเจ้าคือป้อนไว้ของ
มันสิบอกน้ำปลา
ได้ครับได้
เอาครับกินข้าวเด้อครับวันนี้
โอ้ย
ข้าวกันเด้อครับนี่ครับมามาครับกินข้าวนำกันครับ
ไม่ยัง
อยู่บ้านพ่อโต้ง
บ่ยังบ่ยัง
มาเด้อครับมาตอนนี้ยังทันครับผมขออนุญาต
ไม่ขอน้องนะมะ
เอาเลยครับ
มา
เริ่มแซ่บผมกินเรียบร้อยแล้ว